กับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนเด้อมื้อนี้เด้อพอๆกับสองแม่ต้าคือเก่าอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้บ่าวต้ากำลัง
สิงัดหมากค้อ
สิงัดหมากค้อว่าซะพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
บ่าวต้ากับน้องคิดกำลังสิงัดหมากค้ออยู่ตอนนี้แจ่วหวาน
เฮ้ยเฮ้ยพันบ่ได้
แจ่วหวานพี่น้องเอ้ยแจ่วหวานแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ
แกะ กินแบบจ้ำเอามันบ่ทั่วถึง
มันบ่ทั่วถึงว่าซั่น มันนานอิ่มว่าซั่น
ต้องได้แกะใส่แบบนี้เลย แกะใส่ถ้วยแบบ
จวดจวดนำกันเด้อพี่น้องเด้อจวดจวดได้ใส่เบิ่ง แจ่วหวานแจ่วหวาน
แจ่วหวานแจ่วปลาแดกตอน ลาด
ลวดหนาพี่น้อง
ลาด
เฮ้ย น้ำลายแตกน้ำลายแตก
สุดเต็มบ่วง
อร่อยว่าซั่นพี่น้อง วิธีกินหมากค้อพี่น้อง
ต่อไปก็คือ
คันแม่นเทตำกาบมันน่ะใส่
น้ำลายแตก
น้ำลายแตกน้องคิดว่า
โห้ยตำกาบมันโห้ย
โอ้สื่นนอนไปเลย
ซื้อนอนไปเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นหากะมาแต่ขายตลาดยังบ่ได้นอนพี่น้อง
แม่
ไปเอา
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ดิ
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้อง กินหมากค้อนำกันเด้อพี่น้อง หมากค้อก็พอดีกิน กำลังเริ่มจากสุกเลยได้เนี่ย อ้าวน้องคิดว่าแซ่บว่าซั่น
แซ่บแน่นอน
เอิ้นป้าลุงกินนำหน่อยติ
สบายดีป่าลุง มาเด้อป่าลุง สบายอีกครั้ง
สบายอีกครั้งว่าซั่น กินหมากค้อนำน้องคิดเด้อ ป้าลุงสุขุสุคนเด้อ น้องคิดกะกินหมากค้อแล้วนี่สิไปไส
ไปหาเห็ด
อ้าว สิไปหาเห็ดว่าซั่นพี่น้อง
มาฮอดกะ
หาเห็ดปวก
บ่ทันละนอนป่าลุงเอ้ย กินข้าวแล้วก็ซักเครื่อง ซักเครื่องแล้วไปหาเอาหมากค้อมากินส้ม ให้มันซื่นตานอน พอจะได้เอาลูกใส่นางมิวเพิ่น
มื้อแลงจั่งนอนทีเดียว
แม่น มื้อแลงจั่งนอนทีเดียว
เอ้า <laughs> น้องคิด
มันบ่ให้ เนี่ย มันก็ลง คันบ่อยากนอนก็ลงไปไถนาติ ซอยพ่อ
ฟังเบิ่ง
คันบ่อยากนอน
อยากนอนก็นอนโลดพักผ่อน แล้วพัดหลับใน
มื้ออื่นก็ไปหลับใน
แม่น ไปตลาดพี่น้อง ไปตั้งแต่เดิกๆ ตี 2
เช้าน่ะก็หัวเข่าจนบาด
สิบ่แห้งแน่บ่เนาะ มัน
มาเข้าบาด ฮะ แห้งแน่แล้ว มันแดด
เช้านี้สแลกป่าลุงเอ้ย สแลกกัน
ทางมันลื่นโพด
ทางลื่น เพราะว่ารถใหญ่เขาเที่ยวหลาย
ทางบ้านเฮาพี่น้อง ทางแดง
เฮาก็ซ้ำใจอยู่ บ่มีรถใหญ่เที่ยวคือเขา
เอาแหละ คือเบิดไวแท้น่ะ ตัวบักหลายนี่
เอ้า
น้องคิดรสสดเท่านั้น
อะไร เอ้า ของมันแซ่บเนาะ เฮ็ดได้ซะ
<laughs> พี่น้อง น้องคิดงงคือเบิดไวแท้ว่าซั่น คือเบิดไวแท้ คือว่าบักหลายนึงว่าซั่น น้องคิดเลยซดเทื่อละใน
แย่
เอ้า <laughs> แจ่วหวานพี่น้อง
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บว่าซั่น
ขึ้นหลุด
เอ้า จะสิแกะอีกป่ะลุง
คันหาเห็ดบ่ได้นี่สิเลยต่อใส่หยังน้องคิด
ขุดจิหล่อ ขุดจิหล่อหาอัน
สอนลูกฮวก
อ้าวพี่น้อง เกียม สิเกียมแหย่งไปนำพี่น้อง กะเกียมอันกะต่ากับเสียมไปนำ ว่าสิเข้าป่าเลาะเบิ่งเห็ดปวกว่าซั่น เห็นอันสาวปุ้ยนาเพิ่นเนาะ แม่น้องเดือนหั่นเด้ เก็บเห็ดปวกกำลังแตกว่าซั่น เขาเบิ่งในคลิปเพิ่นพี่น้อง
เดี๋ยวสิไปหาฤาษีในถ้ำ
แล้วกะแม่ต้ากะสิไปเบิ่งกับน้องคิด กะต่ากับเสียมพี่น้อง เกียมแหย่งพร้อมว่าซั่น บ่ได้แนวหนึ่งก็เอาแนวหนึ่งพี่น้อง มากินแลง
เสียมนำ
แม่น เสียมกับกะต่า แล้วก็แหย่งพร้อม คุพร้อม เกียมพร้อม
จิหล่อพร้อม
เพราะว่าคันถ้าบ่ได้เห็ดก็ต้องเลยใส่อันลูกฮวกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แนวกินนี่ทุกอย่างที่ขวางหน้ากินเป็นเอาเบิด
มื้อบ่ได้ไปเลย
แม่น มื้อนี้กับแม่ต้าก็บ่ได้ไปบ้านโนนสูงพี่น้อง เพราะว่าติดธุระน้อยหนึ่งเนาะ ตอนเพล คาเวียกน้อยหนึ่งก็เลยบ่ได้ไป
เพิ่นไปบ่
ให้บ่าวมิตรเพิ่นไป บ่ได้ขาดจักมื้อดอกพี่น้อง แม่ต้าบ่ได้ไปกับลูกชายไป แต่ว่ามื้อวานนี่ไปสาม
จวด
จวดจวดพี่น้อง อุ้ย น้ำลายแตกเด้ อุ้ย
แซ่บแน่นอน
น้ำลายแตกพี่น้อง น้ำลายแตก บ่าวต้ากินนะ โหดโพด
เอาแว่นตามาใส่นี่แหละ
อ้าว ใส่แว่นตามาใส่ แซ่บๆ จวดๆ มาเด้อพี่น้อง เบิดสุผู้สุคนเด้อ ไผอยากจวดๆ นำบ่าวต้า มากินนำเลยพี่น้อง มุดจอมาเลยนะจ๊ะ
ถ้าแต่หมากค้อเป็นนะก็สิกิน
แจ่วหวานพี่น้อง หมากค้อกับหมากค้อสุกแล้วพี่น้อง
แจ่วหวานบ่แม่นปลาแดกปรุงเลย ปลาแดกต่อน
แม่น
ในเฮือนอัน
ปลาแดกต่อนบ้านเฮาพี่น้อง
หมากค้อหน่วยน้อยๆ
ปลาแดกแม่ต้าทำเองเลย บ่แม่นปลาแดกปรุงพี่น้อง เพราะว่าปลาแดกปรุงมันสิ เขาเจ้าสิใส่แต่อันตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้นบ่ แบบ อันนี้ปลาแดกบ้านเฮาเนี่ย ปลาแดกปลาต่อน ปลาซิวเลย กินกับส้มบักค้อบ่ บักม่วงบ่ โอ้ย แซ่บ
เบิ่งสิให้เบิ่ง
ให้เบิ่งหยัง
นี่มันคืออะไร
อ้าว นี่มันคืออะไร
หมากค้อใหญ่
หมากค้อสองในพี่น้อง
ใส่เบิ่งไว้อ้ายดูมา มันเป็นอะไรหน้าตาหน่อย
หมากค้อสองในพี่น้อง อ้าว
ออกมาแบบนี้
หมากเดียวมันสิเป็นสองในเนาะ
ได้ถ้าบีบออกมามันก็ต้องเป็นแบบนี้
สองในพี่น้อง เขาจะเอิ้นว่าหมากค้อแผดเนาะ
ค้อแผด
โอ้ยแซ่บเด้ จวดๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอเชิญชวนพี่ป้าน้าอา พ่อลุงแม่ป้าสุผู้สุคนเด้อ เข้ามากินนำกันเด้อ กินนำบ่าวต้าน้องคิดเด้อพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ
แม่ต้าเป็นตากล้องพี่น้อง โอ้ย แซ่บจวดๆเลยเบิ่งกะ
ตากล้องเพิ่นบ่อยาก ตากล้อง
ตากล้องนะ กินข้าวอิ่มแล้วยังบ่ได้อยาก
แต่เห็น
เพราะว่า
น้ำลายไหล
น้ำลายไหล
แต่เห็นก็น้ำลายแตก
แซ่บแน่นอน
โอ้ย
น้ำลายแตกใส่ผ้าปิดปากเลยเด้อ
พี่น้อง
กันโควิด
กันโควิดว่าซั่นน้องคิดว่า
มันแซ่บ
ใส่ผ้าปิดปากกันโควิด โควิดบ้านเฮาบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่อยู่
กินเต็มบ่ เต็มบ่
พู้นแหละ ในเมืองพู้นแหละ คือว่าทางเวียงเนาะ เพิ่นเป็น
เบิดสามสี่ถ้วย
ชุมชนใหญ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เอ้า บ่าวต้าว่าเบิดสามสี่ถ้วยแซ่บๆ เอ้า น้องคิดยอมไปแล้ว ยอมบ่น้องคิด
ยอม ยอมเลย
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
น้องคิดยอมแล้ว
น้องคิดยอมแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
แกะหึงหลายก็เจ็บเล็บ
ฮะ หมากค้อบ้านเฮาพี่น้อง รสชาติก็แซ่บ บ่ส้มแฮงนะ ส้มน้อยหนึ่งพี่น้อง
ตัดเล็บมื้อวานซืนนี่
แต่ว่ามันสุกแล้วช่วงนี้พี่น้องเอ้ย
เล็บสั้นแล้วแกะยาก
นานๆได้กินทีพี่น้อง เพราะว่าหมากค้อปีนี้มันบ่ค่อยมีเนาะ
หมากค้อบ่ค่อยดก
แม่น แซ่บพี่น้อง ถ้าอยากกะมุดจอมาเด้อพี่น้อง มากินนำบ่าวต้าเด้อ
หมากค้อใหม่ๆสดๆเลย
แม่น
ยังดังเปราะๆเลย
สาวจอย มุดจอมาเด้อสาวจอย
สาวจอย
ตอนนี้สิให้สาวมิวเปิดไฟเขียวให้อยู่ คันมาทัน
มาแกะหมากค้อให้บ่าวต้า
มาแกะ
นั่น มาแกะหมากค้อให้บ่าวต้าแน่ว่าซั่น
มานั่งใกล้ๆนี่ก็ได้
เมียเพิ่นให้โอกาสเลยเด้อสาวจอย ไฟเขียวตอนนี้ว่าซั่น <laughs> เอ๊ะ มาแกะหมากค้อให้สาวจอย ให้สาวจอยมาแกะหมากค้อให้อันบ่าวต้าพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นนั้น เพิ่นโอเคแต่บ่าวต้าว่าซั่น บ่าวมิตรนั้นเพิ่นบ่สเปคว่าซั่น
แน่ๆๆ หาว
จักไปเฮ็ดอะไรเนาะ เขาคืออะไรแท้
ที่คือว่าติดใจบ่าวมิตร
บ่าวมิตรบ่แม่นผัวเขาหยังวะ นางไม่ชอบผัวเขา
บ่าวมิตรคารมบ่เก่ง
แม่น บ่าวมิตรคุยบ่เก่งพี่น้องเอ้ย นางบ่มัก
แต่ตอนนี้ผัวเขาแต่เรารัก
นั่น น้องคิด
นอนหิวมันกินนมอยู่
โอ้ย จวดๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
น้องคิดอิ่มเลย
แม่น ผู้ใดสนใจอยากกินนำบ่าวต้ากะมุดจอมาเด้อพี่น้อง ตอนนี้ทันเลยพี่น้องเอ้ย ถ้วยที่ 3 น้องนี่นะ
ถ้วยที่ 4
เอ้า ถ้วยที่ 4 <laughs> ถ้วยที่ 4 พี่น้อง มื้อแรกที่ได้กินพี่น้อง เพราะว่าหมากค้อเฮา
ลองอีก
หากะสิสุกเนาะ
ลองอีกหมากนึง
อ้าว น้องคิดโง่เขาใหม่ บ่าวต้าบ่อยากจักเทื่อว่าซั่น
นี่
แจ่วหวานหลอดหนาพี่น้อง ปาด เขาล่นเข้ากันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ จวดๆ พี่น้อง
จวดจวดจวด
มือกล้องน้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
มันบ่คาคอบ่
บ่ได้หยำเลย
บ่หยำเลย
หลุดเลย
หลุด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 เลย
น้องคิด
หลุดๆ เลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ไปเบิ่ง ลุงต้องว่า ลุงต้องว่าปวกขึ้นอีกแหละ ข้างผาน่ะ โพนบักใหญ่เติบ
ปาด พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเด้
อ สิเอาหยังไปใส่
สุขุสุคน สุขุสุคน แซ่บๆ จวดๆ งัดหมากค้อยาม ตอนนี้ก็กำลัง
สิเอาถ้วย
3 โมงแลงเนาะ บรรยากาศก็พอดีพอดี ก็บ่แดดปานใด
น้องคิดแบบน้องต้า
อ้าว
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
เริ่มตึงท้องแล้วล่ะบัด
อ้าว
เข้าไปหลายสิบใน
อิ่มแล้วว่าซั่นพี่น้อง สี่ถ้วยนี่ว่าซั่น ปาดโตพี่น้องเอ้ย โพดโพพี่น้อง
น้องคิดก็ยอม
สี่ถ้วยว่าซั่น
หักสิลองเบิ่ง
อ้าว น้องคิดสิลองเบิ่งอีกว่าซั่น เห็นอ้ายเพิ่นกินเพิ่นน้ำลายแตก
แซ่บแน่นอน
ปาดโธ่น้องคิด อ้าวโธ่ อ้าว เนี่ยปากอีก เอ้ย น้องคิด
ขอถ้วยสุดท้าย
เอ้า ขอถ้วยสุดท้ายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
พอตึงท้องแล้ว ย่านไปตลาดมื้ออื่นจะเจ็บท้อง
ฮากแตกโลด
ไว้หั่นละ เอ้า หนูน้อย พี่น้อง
ตากล้อง
แข่งกันแหละพี่น้องเอ้ย แข่งกันแหละมื้อนี้ สองอ้ายน้องจักไผสิหยุดไผก่อนแหละ
เบิดซะบ่นี่
อ้าว เบิดซะบ่เนี่ยว่าซั่น อ้าโธ่ น้องคิดก็เก่งพอแล้วเนาะ
เต็มบ่วงจักนี่
อ้าว
เต็มก่อนบ่จัก
แข่งเป็นแข่งเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไผบ่หนีไผแล้วว่าซั่น
ไผบ่หนีไผ น้ำตาลยังบ่ละลายไปเลย นั่นเบิ่ง
อ้าว น้องคิดงัดต่อ อ้าโธ่ อ้าปากกว้างซะน้องคิด
สิเอาน้ำตาลมาใส่
น้องคิดเฮ็ดแล้ว
เน้นๆ ไปเลย
เบิด
หืม
กรอบ อ้าว เบิด
อ้าว เก่าในเบิดว่าซั่นพี่น้อง น้องคิดกินเก่งได้พี่น้องเอ้ย บวนเนาะ อัน FC เนี่ยเม้นมาว่าอยากได้น้องคิดเป็นลูกสะใภ้เลี้ยงเก่งได้อยู่บ่เด้ เลี้ยงไหวอยู่บ่เด้ น้องคิดคือกินเก่งแท้
อย่าว่านะ เขินดิ
เขินเด้ว่าซั่นพี่น้อง เฮ้ย น้องคิดเขินแล้ว เขินแล้ว
ไผที่บ่ได้กิน
ลูกไผ่เขินเลยเด้อพ่อปู่เอ้ย
ไผที่บ่ทันได้กินเนาะ โดนมานานแล้วกะฝากเข้าเบิ่งได้เด้อ แซ่บแน่นอน เนื้อๆ
แซ่บแน่นอนพี่น้อง ใส่ปลาแดกบ้านเฮาพี่น้อง ปลาแดกต่อน แจ่วหวานปลาแดกตวงพี่น้อง กินกับส้มบักค้อ แซ่บ
ถ้าไผมาเห็นนี่ บ่กินนี่ แปลว่าบุญบ่ถึง
อ้าว บุญปากบ่ถึง บุญปากบ่ถึงว่าซั่นพี่น้อง น้องต้าเพิ่นน่ะ แซ่บแน่นอนพี่น้องเอ้ย
ตากล้องบุญปากบ่ถึงบ่อยาก
ตากล้องมื้อนี้บ่อยากพี่น้อง เพราะว่ากินข้าวอิ่มไปแล้ว อ้าว อ้าว แซ่บๆ จวดๆ พี่น้อง จวด ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย อ้าโต น้องกิดเลียปาก แซ่บๆ จวดๆ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต คำสุดท้ายเลยพี่น้องว่าซั่น
คำสุดท้าย
แล้วพี่น้องมาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ต้าจะขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ต้าแล้วก็ช่องน้องมิตรนำแน่เด้อพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้อง เข้ามาดูมาชมหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะมีรายได้เนาะ เข้าสู่ในครอบครัวพี่น้อง มาใช้ในครอบครัวเฮานี่แหละ แนวใดก็อย่าลืมอย่าพลาดพี่ป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนเด้อ แม่ป้าพ่อลุง เข้ามาฮับชม แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่งให้แม่ต้า แล้วก็ช่องน้องมิตรนำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า